มะละกอสามสีมะละกอเชื่อมอบแห้งกันค่ะ วันนี้ไปดูกันค่ะ ไปเก็บมะละกอกันก่อนนะคะ ให้สามีปีนให้นี่มะละกอปลูกเองนะคะ มาค่ะ สักสามลูกก็พอแล้วค่ะ ลูกใหญ่ๆนะ ไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตามมานะ มาค่ะท่านผู้ชมคะ ได้มะกอมาแล้ว มะกอสดๆจากต้นบ้านเราเอง ล้างเปลือกให้สะอาด แล้วเดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกกันค่ะ มาค่ะ เราจะมาผ่ามะกอออกก่อนนะ ผ่าครึ่ง มะละกอนี่ เดี๋ยวเราจะไป คว้านเอาเม็ดกับไส้ออก นี่นะคะ ใส่ไว้ในนี้ ของสดของใหม่จากบ้านนี่เนื้อมัน กรอบแน่นดีนะคะ ใส่มาในนี้ นี่เลยค่ะ ไป เราไปขูดเอาไส้ออกกันนะคะ ขูดเอาไส้กับเม็ดออกกันค่ะ มาตามมาท่านผู้ชม ตามตามมา ถือกล้องไปด้วยก็ไอ้นี่ไปด้วย อ่ะไว้ตรงนี้ นี่ อ่างล้างจานนี่แหละ เขามีตะแกรงรองอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขูดเอาไส้ออกแล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ ขูดไปเลยนะ เพราะว่าไส้เขาขม อ่าได้แล้วหนึ่ง มะกอสดจากต้นใหม่ๆนี่เนื้อมัน สวยงามค่ะท่านผู้ชม เพราะมันยังไม่ลืมต้นเนาะ มันก็ยังสดมันไม่ได้เหี่ยวอ่ะ นี่แหละค่ะ แล้วเอาไปทำผลไม้เอ่อเชื่อมเนี่ย เขาจะเนื้อสวยนะคะ แล้วก็เนื้ออร่อยด้วย ถ้าเป็นมะกอเหี่ยวอ่ะ มันก็จะ ไอ้นี่มันมันก็จะนิ่มๆหน่อย อันนี้มันจะออกกรอบๆ เดี๋ยวพี่แมวใส่ลงไปในนี้เลย เดี๋ยวจะเอาถาดนี้ เดี๋ยวจะเอาถาดนี้ล้าง เอาเม็ดออก ใครอย่าดราม่านะคะ ว่าพี่แมวทำไมใส่ทั้งเม็ด นี่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องล้างอยู่ดี สองลูกนี้ก็ กิโลอ่ะ เอ่อโลครึ่ง ชั่งและปอกเปลือกและชั่งทั้งเม็ดเลยก็หัก เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยกว่ากรัมก็หักเม็ดออกแล้วก็เหลือประมาณพันห้า พันห้าก็ประมาณเอ่อโลครึ่งนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมก็อย่าดราม่านะคะพี่แมวล้างมือแล้วเดี๋ยวพี่แมวจะมาปอกเอ้มาหั่นนะหั่นเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะพี่แมวประมาณกะประมาณเซนหนึ่งนะ แบบนี้นะแล้วก็จะหั่น เห็นไหมเอ่ย เป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเนาะ พี่แมวเคยหั่นใหญ่กว่านี้นะคือประมาณเซนครึ่งชิ้นใหญ่มาก อ่ะใส่ไปในนี้อ่ะร่วงแล้ว ใส่ไปในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปล้างอีกรอบหนึ่ง ไอ้ที่เศษๆนั่นท่านผู้ชมเออเล็กๆน้อยๆนะอย่าไปซีเรียสนะใส่ไปเลยค่ะนี่ เซนหนึ่งนะมาค่ะท่านผู้ชมคะหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่แมวจะเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะมาค่ะ พี่แมวจะใส่ในนี้ไว้ แบ่งก่อนนะคะ อ่างผสม มาเรามาทำการแช่น้ำปูนใสกันค่ะ นี่ค่ะ แช่ใส่ขวดเป๊ปซี่ <laughs> มา ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยเนาะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะจะแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง พี่แมวคิดว่ามะกอของพี่แมวใหม่สดอย่างนี้พี่แมวจะแช่สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอ มาค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็ เอ่อเอามะละกอนะคะ ออกจากน้ำปูนใส่แล้วไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็นะคะ เนี่ยให้เขาสะเด็ดน้ำวางไว้อย่างนี้นะ แล้วทางนู้นนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู พี่แมวตั้งน้ำร้อนรอไว้แล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ น้ำร้อนอันนี้พี่แมวใส่ประมาณเอ่อสองลิตรกว่าหน่อยๆนะ พอหม้อหม้อพี่แมวเล็กเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะท่วมมะละกอไหมนะเพราะมะละกอมะละกอวันนี้เยอะนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนที่เราจะหลังจากต้มมะละกอเราก็จะมาทำน้ำเชื่อม มีน้ำตาลทราย น้ำเอ่อมะนาว แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ <coughs> ถ้าเกิดใครไม่ชอบอมเปรี้ยว อมหวานก็ไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ ใส่แต่น้ำตาลทรายได้นะ แต่พี่แมวชอบอมเปรี้ยวอมหวานเนาะ เพราะว่า แล้วก็ตัดด้วยเกลือหน่อยคือเหมือนจะเป็นสามรส แต่ว่าเกลือจะไม่ไม่เราจะไม่ใส่เค็มมาก เราจะให้น้ำเปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะ สองอย่างพอ อย่างนี้ เกลือพี่แมวใส่ไปนิดหน่อยพอค่ะ อ่ะ มาน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่มะละกอลงไปค่ะ มาแพนกล้องให้ท่านผู้ชมดูก่อน มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งตักไม่ถนัดเดี๋ยววางกล้องก่อนนะคะ พี่แมวยังเปิดไฟแรงอยู่นะ เดี๋ยวใส่มะกอหมดแล้วเราจะปรับไฟลง เป็นไฟปานกลางนะคะ ปานกลางแต่แรงหน่อยนะ เห็นไหม กะพอดีเลย ใส่น้ำไปสองลิตรกว่าหน่อยๆ อ่ะ จากนั้นปรับไฟ ปานกลางค่อนข้างแรงนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วจับเวลา พี่แมวจะจับเวลาเจ็ดนาที นะคะ นี่ เจ็ดนาที สตาร์ทเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ครบเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักออก เดี๋ยวพี่แมวจะเตรียมบีบน้ำมะนาวไว้เลยนะคะ พอละ เตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อนค่ะ มาค่ะ ท่านผู้ชมคะ ครบเวลาแล้วนะคะ มาเดี๋ยวพี่แมวจะตัก ตัก อ่า เดี๋ยวปิดก่อน ปิดไฟก่อนนะคะ ปิดไฟก่อน แล้วจะมาตักมะละกอออกค่ะ เราจะไม่น็อกน้ำเย็นนะคะ นี่นะ หรือใครชอบไม่ชอบกรอบมากก็ทำให้เขาใสกว่านี้หน่อยได้นะ ประมาณสักเอ่อแปดนาทีนะ แปดหรือเก้านาทีแล้วแต่ไฟของท่านนะคะ แต่พี่แมวพอใจเท่านี้นะ เดี๋ยวจะตักลงแล้วค่ะ เดี๋ยววางกล้องแป๊บนึง มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งไอ้นี่ มาค่ะ เรามาทำน้ำเชื่อม น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมะนาวยังไม่ใส่นะคะ ไว้ใส่ทีหลัง น้ำเปล่า เดี๋ยวส่วนผสมพี่แมวจะเขียนให้ข้างล่างคลิปนะ ใต้คลิปเลย หรืออาจจะแนบไปกับ เอ่อ ในคลิปด้วยก็ได้ เดี๋ยวจะเขียนให้ต่างหาก อ่ะ ไปค่ะ นำขึ้นตั้งบนเตาเลย โทษนะคะ แพนกล้องไวไปหน่อย <laughs> คนเดียว อ่ะ มาดู พี่แมวยังไม่เปิดไฟนะ พี่แมวคนให้น้ำตาลละลายก่อน พี่แมวเปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคนให้น้ำตาลเขา ทั่วๆละลายก่อน อ่า เห็นไหมคะ เริ่มจะละลาย ไม่มีเม็ดน้ำตาลแล้วนะคะ อ่ะ จากนั้นพี่แมวก็จะใส่มะกอลงไปเลยนะคะ มะละกอค่ะ เรียกสั้นๆว่ามะกอ <laughs> ท่านผู้ชมจะเข้าใจไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่แมวปรับไฟลงหน่อย ให้เป็นไฟกลาง ประมาณนี้นะคะ กลาง จากนั้นก็ใส่มะกอลงไปเลยค่ะนะคะ มะกอที่เรายังไอเนี่ย ร้อนๆอยู่นะ พอเราจะไปต้มต่อในน้ำเชื่อม อ่า กดให้เขาจมๆ ทั่ว เดี๋ยวมาจับเวลากันค่ะ ไฟกลางนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่แมวเซตนาฬิกาก่อน ไอเชื่อม เชื่อม สี่สิบ นาที นี่นะคะ สี่สิบ กดสตาร์ทเลย อ่า นาฬิกาเดินแล้วค่ะ นะ โอเค เดี๋ยวก็กลับมาดูกันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมคะมาดูนะคะ น้ำเขาเริ่มงวดแล้วนะ เราจะเคี่ยวไปนะคะ จนกว่าจะครบเวลาเนี่ยน้ำเขาเริ่มงวดแล้ว กดมะละกอลงด้วยนะคะ ชิ้นมะละกอ มาค่ะท่านผู้ชมคะมาดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ น้ำงวดลงเยอะเลยเนี่ย นี่นะ เขาก็จะเริ่มใสขึ้นมาบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำงวด แล้วก็น้ำก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนึงนะ เอาละค่ะ ช่วงนี้พี่แมวจะมาเติมน้ำมะนาวค่ะ เพราะเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีเองเนาะ พี่แมวใส่น้ำมะนาวไปสองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะใส่กลิ่นวานิลาก็ได้ แต่พี่แมวไม่ใส่ เพราะพี่แมว เอ่อใช้เอ่อมะนาวนี่แหละค่ะ เขากลิ่นหอมอยู่แล้วนะ พี่แมวไม่ไม่ใช้นะคะ อ่า คนก่อน แล้วก็จะมาชิมค่ะ ท่านผู้ชม ปิดไฟก่อนนะคะ เพราะมันหมดเวลาแล้วเนาะ อ่ะ ปิดไฟ แมวขอชิมแป๊บนึงนะ ว่าโอเคไหมชิมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม อร่อยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เดี๋ยวพี่แมวจะมาตักแยกนะ ใส่ชาม มา ใส่มาสามชามเลย ทั้งน้ำด้วยนะคะท่านผู้ชม น้ำเชื่อมด้วย แล้วแต่ท่านผู้ชมนะชอบสีไหน เดี๋ยวเลื่อนหม้อก่อน ร้อน อ่ะพี่แมวใส่เท่ากันแล้วนะ ประมาณนี้ มา ผสมสีเลยค่ะ เดี๋ยวขอเช็ด น้ำมะนาวนี่ถ้าเกิดใครต้องการเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ control ได้นะอ่ะ อันนี้สีเขียว ใครจะใช้สีน้ำหรือสีเจลก็ได้นะคะ นี่ อันนี้สีน้ำค่ะ กะเอานะสีชอบเข้มหรือไม่เข้ม อันนี้ใส่ สีแดง อุ้ย นี่สีเหลือง พี่แมวใช้สีเหลืองมะนาว พี่ว่าพี่แมวว่ามันสวยดี เหลืองมะนาว ให้ดูก่อนนะ ให้ผสมสี อ่า คนเลยค่ะนะคะ ใครจะชอบเขียวเข้มก็เติมลงไปอีกนะ หรือจะชอบแค่เขียวแอปเปิ้ล แม่ก็เติมไปหน่อยนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราผสมสีเสร็จเราก็จะแช่เขาไว้อย่างเงี้ยค้างไอ้ข้ามคืนเลยนะ พี่แมวจะแช่ข้ามคืนเลย เพื่อที่จะให้เขาดูดน้ำเชื่อมเยอะๆนะ ให้ดูดซับน้ำเชื่อมเข้าไปเยอะๆ แล้วก็สีก็จะติด เอ่อผิวของผลไม้เราไปด้วยนะคะ กดให้จม นะ กดให้จมจม ถ้าเกิดใครชอบสีอ่อนก็ใส่สีอ่อนๆได้ แต่พี่แมวว่าสีเข้มอ่ะเวลาเราเอาไปแต่งขนมเค้กแต่งอะไรมันก็สวยเหมือนกันนะ อ่ะ ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสีแดงคนสีแดงก่อนค่ะ สีแดงก็เริ่มชัดขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีเขาก็เริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้เขาดูดซึมอีกหน่อยนึง อ่ะ ทิ้งเอาไว้ก่อน สีเหลืองนี่ดูดซึมไวค่ะ <laughs> เหลืองเลยเห็นไหมคะ เหลือง อ่ะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ข้ามคืน เอ้ยข้ามคืนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันพรุ่งนี้ มาค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเห็นไหมคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้น เพราะเขาดูดน้ำเชื่อมกับสีเข้าไปเยอะ เห็นไหม สวยเนาะ นี่ สีเหลือง น้ำเชื่อมนี่ท่านผู้ชมสามารถเก็บไปทำรอบหน้าได้นะ เก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้เลย หรือแช่ช่องฟิตก็ได้ แล้วเวลาจะมาใช้ก็เอามาละลาย ให้เขาละลาย สีแดงเห็นไหมคะ ตอนแรกว่าเออสีเออออกชมพูเนาะซีดๆเนาะ ตอนนี้เห็นไหมเขาดูด เขาดูดซับน้ำเออเชื่อมกับสีเข้าไปเยอะแล้ว สีแดงสวย อ่า เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่แมวจะมากรองนะ เอาน้ำออกค่ะ น้ำเชื่อม เอาน้ำเชื่อมออก อันนี้เป็นถาดนะ พี่แมวเอากระดาษทิชชู่นะคะ เอ่อ คิเช่นโรลนะคะ รอง แล้วเราก็จะมาตักออก หรือใครจะนำไปกรองใส่กระชอนก็ได้ แต่มันสามอย่างเนาะ กระชอนก็อาจจะใช้ล้างเรื่อย พี่แมวก็เลยใช้ตักเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ โรยเข้าไป เพื่อที่เขาจะได้ซับน้ำเชื่อมที่ติดค้างอยู่ <coughs> นี่เกลี่ยเข้าไปนะคะ เกลี่ยเข้าไป เออ จะทำอย่างนี้แหละค่ะ จนหมดทุกสีนะคะ อ่ะ พี่แมวเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ดีกว่า ไม่รู้ด้วย จะได้กรองน้ำไปด้วยเนาะ นี่ แบบนี้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็เดี๋ยวผึ่งไว้สักแป๊บนึงนะ หรือจะใครจะผึ่งเป็นชั่วโมงก็ได้นะคะ ให้ให้ผิวเขาแห้งๆนะ ผิวเอ่อมะละกอที่เราเชื่อมเนี่ยแห้งๆ แล้วก็นำไปอบค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันเนาะมาค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวพี่แมวจะเอากระดาษทิชชู่ออก คิทเช่นโรลเนี่ยเนาะ แล้วก็จะซับด้วยกระดาษทิชชู่อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะให้เขาเออแห้งไวๆนะ เห็นไหมคะ เปียกด้วยน้ำเชื่อมเนี่ย มา นี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ สังเกตดูที่กระดาษทิชชู่ว่าจะมีรอยเปียกเยอะไหม ถ้าไม่เปียกเยอะแสดงว่าเขาเริ่มจะแห้งแล้วนะ ผิวเขาตึงๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาอบกันค่ะ อันนี้คือถาด ตู้อบลมร้อนของพี่แมวใส่ถาดไปเลย ตะแกรงของตู้อบลมร้อนของพี่แมวเนี่ยเขาจะรูใหญ่หน่อยเนี่ยเห็นไหม พอเราหั่นชิ้นเล็กเนี่ยเขาจะร่วงลงมาข้างล่างพี่แมวก็เลยต้องเอากระดาษไขนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เจาะรูเพื่อระบายอากาศนะคะลองเอาไว้ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยเอ๊ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาตกเข้าไปตัวเนี้ยเนี่ยนะ จะได้ไม่จะได้ไม่เลอะข้างล่างตัวนี้ค่ะที่เราเอากระดาษไขรองนะคะ ลองตะแกรงอีกอันหนึ่งเอาไว้ เพราะตะแกรงของพี่แมวช่องเขาใหญ่ แล้วเราหั่นเอ่อมะละกอชิ้นเล็ก บางอันก็จะมีชิ้นเล็กมีเศษบ้างนะ มันก็เลยจะร่วงเพราะเนี้ยเราก็ต้องเอารองเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เลอะข้างล่าง พี่แมวก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ อย่าไปใส่เยอะมากนะเดี๋ยวเขาจะเออ ไม่แห้งไว อ่ะประมาณนี้แล้วจะใส่อีกถาดหนึ่งค่ะ สีแดงค่ะซับซับก่อนนะ จะดูที่ว่าเขาจะ นี่ ใช้ซับซับแบบนี้ท่านผู้ชมสามารถซับซับแล้วก็วางบนตะแกรงแล้วก็เอาไปตากแดดได้นะถ้าเกิดใครไม่มีตู้อบลมร้อนอย่างพี่แมวเนี่ย ตากแดดได้เลยค่ะ สักแดดสองแดดก็แห้งแล้วหรือใครจะตากให้แห้งเยอะๆก็ได้ อ่ะประมาณนี้นะ ครั้งนี้เราก็จะใส่สีแดง มาค่ะท่านผู้ชมคะเรียบร้อย ขึ้นเลยค่ะนี่ เสียบปลั๊กแล้วนะคะ ไฟติดแล้วค่ะนี่นะคะ off อยู่เราก็เปิด ตัวนี้ นี่ค่ะสองร้อย เดี๋ยวเซตก่อนนะคะนี่เราจะดูองศานี่นะคะ เจ็ดสิบองศาแล้วก็สอง สองชั่วโมงครึ่งนะพี่มาใช้สองชั่วโมงครึ่งแล้วกันนะคะ อ่าสตาร์ทแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครจะเพิ่มก็เพิ่มนี่ตรงบวกนี้เพิ่มเวลาไปได้ถ้าลบก็ลดลงได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวสองชั่วโมงครึ่งแล้วเรากลับมาดูกันใหม่ ท่านผู้ชมคะพี่แมวอบรอบแรกไปเลยนะคะสองชั่วโมงครึ่ง พี่แมวเอ่อเช็คดูแล้วนะว่าเขายังไม่ค่อยแห้งดีแล้วเราจะสลับถาดเอาข้างล่างไว้ข้างบนเอาข้างบนไว้ข้างล่างนะคะเพื่อที่ก็จะได้เอ่อ ทั่วถึงกันเนาะ เห็นไหมคะนี่เศษเล็กๆที่ร่วงอยู่ ไม่เป็นไรปล่อยเขาไว้อย่างนี้ อ่ะ อันนี้สลับถาดแล้วนะคะ เอาข้างล่างไว้ข้างบน เอาเอาข้างบนมาไว้ข้างล่างบ้าง อ่ะ มาเราก็มา อบลมร้อนกันต่อค่ะ พี่แมวก็อบต่อเลยนะคะ สองชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมค่ะ อบจนกว่าจะแห้งได้ที่เราตามที่เราต้องการค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ นี่เครื่องเขาจะขึ้นออฟอย่างนี้ และเสียงพัดลมนี่ก็จะดับลง มาดึงปลั๊กออกเลย แล้วพี่แมวจะเปิดฝานะคะ เพื่อที่จะระบายอากาศ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเอ่อ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนมืดค่ะ อ่ะอีกตัวนึงสิไฟ นี่สีขาวดีกว่า สีแดงนี่ เพื่อที่จะให้เขาไม่เกิดไอน้ำนะ เราก็จะก็จะมาเอาถาดออกกันค่ะ เดี๋ยวเอากองเข้าที่เดิม เอาละ เขาก็จะไม่ร้อนมากนะคะ ร้อนแต่ว่าไม่ร้อนมาก จับได้ เราก็จะเอาออกมาเรียงทีละถาด ดูสิแห้งหรือยัง แห้งแล้วค่ะ เขาตึงๆนะ เดี๋ยวผึ่งลมหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะแห้งกว่านี้ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆ มือเลยนะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ มาเอาออกผึ่งลม วางสลับขวางอย่างนี้ดีกว่า จะได้ระบายลมดี เดี๋ยวจะให้ดูถ้าตัวที่แห้งจัดนะคะ ดูสีเห็นไหมคะ นี่ สีจะออกด้านๆหน่อย เห็นไหม เขาแห้งจัดนี้ พี่แมวไม่ต้องการแห้งจัดนะ พี่แมวอบเอ่อทั้งหมดก็เดี๋ยวสองชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงครึ่งเนาะ เออ ก็เป็นเอ่อ ห้าชั่วโมง อ่ะ เห็นไหมคะ เศษเล็กๆที่ร่วงอยู่เนี่ย เราก็เก็บออกมา ค่ะ ท่านผู้ชมคะ พอแห้งแล้วท่านผู้ชมสามารถเก็บใส่กล่องนะคะ ไว้ได้นานเลยนะคะ แต่พี่แมวไม่เคยได้เก็บได้นานเลยค่ะ เลยไม่รู้ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่ แต่พี่แมวคิดว่าเก็บได้เป็นเดือนนะ อ่ะ พี่แมวเทใส่ถาดแล้ว นี่นะคะ เห็นไหมคะ สามสีสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กล่องไว้ นี่นะคะ กล่องที่มีฝาปิดอย่างนี้นะ พี่แมวเอากล่องที่มีฝาปิดอย่างนี้ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะเนี่ย เพื่อที่จะลมมันจะได้ไม่เข้านะคะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนค่ะ นะ เพราะเขาแห้ง แห้งมากเลยแหละ มาดูค่ะ หรือใครจะใช้เครื่องแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปิดไฟนี้ก่อนแดง อันนี้ให้สามีช่วยนะคะ เครื่องซีล เราถือกล้องให้สามีช่วย เห็นไหมคะ เขากำลังยุบหดไล่ลมออกค่ะ นะคะ That's it enough enough
It should have stopped.
Yeah.
Stops on its own.
เออ นี่ พอเขาดูแล้วเครื่องเขาก็จะหยุด หยุดแล้วก็เอาออก นี่ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีรอยซีล นี่ เห็นไหมคะ ก็รอให้เย็น เราก็สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ลมไม่เข้าค่ะ นี่ นะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีเก็บอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าก็จะเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย เก็บแช่ไอ้ตู้เย็นหรือแช่ช่องแข็งก็ได้ค่ะ ถอดปลั๊กออกก่อนเสร็จแล้ว <laughs> เครื่องนี้พี่แมวซื้อมาจาก <laughs> ซื้อมาจากอังกฤษนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วย เป็นเครื่องแบบพกพาค่ะ เนี่ยเวลาไปไปไหนก็พกใส่กระเป๋าเดินทางได้เลย เวลาจะไปซื้อของจะแพ็คแบบว่าแห้งๆอะเนาะ ของสดก็แพ็คได้เหมือนกันนะคะ พวกผักพวกอะไรพวกเนี้ย แบบพกพา อันเล็กค่ะ อ่ะพี่แมวก็ทำวิธีการเก็บรักษาให้ดูสองแบบเนาะ อันเนี้ยเราจะเก็บไว้ใช้ทุกวันนะคะ ใส่กล่องไม่ให้อากาศเข้า ส่วนแบบนี้ที่ใช้เครื่องซีลนะคะ แพ็คแบบนี้ จะเก็บได้นานนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้เลย เพราะไม่มีอากาศเข้า ไม่มีความชื้นเข้า เวลาเราจะพี่แมวหมดกล่องนี้ก็จะเอาอันเป็นแพ็คอย่างเงี้ยออกมาใช้ค่ะ เนี่ยเป็นซีลอย่างนี้เนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วิธีการแพ็คนะคะ เก็บรักษาของพี่แมวค่ะ